โอ้โห
เอาไปไปพาเนียเที่ยวค่อยๆนะค่อยๆนะ
พาเนียขับรถเที่ยวเหรอลูก
ไม่ไหว แม่ช่วยหน่อยได้ไหมอ่ะ
ถอยหลังสิลูกถอยหลัง อ่ะถอยหลังเร็วถอยหลัง
ไม่ถอยหลัง
ถอยหลังได้ไหมล่ะ
ได้
ไม่ได้เหรอลูก โอ้โหรถพังได้ไงเนี่ย
ก้อนหิน
อ๋อ ซ่อมสิซ่อมสิ
นี่รอก่อนรอฟดึงก่อน
ฟอร์จูนจะทำอะไรอ่ะ ฟอร์จูนจะซ่อมเหรอ รถมันพังเหรอลูก
ไม่ใช่ก้อนหินมันติด
อ๋อก้อนหินมันติดล้อเหรอ
รถไฟฟ้าไม่ได้
อ๋อ ออกได้ยัง
แม่ ตอนดูอ่ะ
ฮะ ได้ไหมล่ะ โอ้โห จะโชว์สาวสักหน่อยจะพาสาวขึ้นรถสักหน่อยรถพังแล้ว <laughs>
แม่
ครับ
แม่จะให้หน่อยได้ไหมอ่ะ
ฮะ
แม่จะได้ไหม
สตาร์ทไม่ได้เหรอลูก
ตัดแล้ว
สตาร์ทแล้วไม่ได้เหรอ
ไม่ไปอ่ะ
โอ้ทำไงอ่ะ ได้
คุณไม่ไหว
ขึ้นไม่ไหว ทำไมขึ้นไม่ไหวอ่ะ
เปิดอ่ะใส่ใส่เกียร์สองสิ อ่าอ่ะเลี้ยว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  แบตเตอรี่
จูนจะพาเนียไปไหนลูก
เล่นบอล
ฮะ
ถ้าฟจูน
เนี่ยชอบไหมลูก
อ๋อ
ชอบรถเหรอลูก ชอบนั่งรถไหมคะ
อ๋อ
โอ
อันนี้รถ้คลัสใช่ไหมเนี่ย
ใช่สิ อันนี้รถของใคร รถของใครครับ
รถฟอร์จูนอ่ะ
รถของฟอร์จูน
แล้วมีทีวีด้วย
อ๋อมีทีวีด้วยเหรอ
แต่ไม่เปิด
อ๋อมันเปิดได้ไหมล่ะ
ได้ไงได้อ่ะ
ฮะ ดูสิ โอ้โห
ร้องเพลง
อ๋อมีเพลงด้วยเหรอลูก
แล้วขลับทางกันไหมอ่ะ
โอเค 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 ขับดีๆนะ ขับดีๆนะ ระวังเนียด้วยนะ โอเคไหม โอ้โห ขับรถพาสาว พาสาวมานั่งเที่ยวเหรอ สาวใส่ชุดอะไรเนี่ย น้องเนีย ชุดอะไรนะคะ
โกโกวา
ชุดโกโกวาเหรอคะ โอ้ ทำไมน่ารักจังเลย
หัวโต ตู้ตาลอยแบบนี้อ่ะ
ฮะ
ตาตาลอย
เหมือนอะไรนะ ไหนขับรถไปบอกอีฟซิว่าจะพาเนียไปไหน ไปบอกอีฟซิ
เราจะขับมาทำไมในนี้เราก็คุณ มันขับเหยียบรถพ่อไปรอบนึงแล้วนะ
ไหนบอกอีฟซิจะพาเนียไปไหนเนี่ย
พาเนี่ยไปไหน
ไปเที่ยว
ไปเที่ยวเหรอ
เที่ยว
ขออนุญาตอีฟยัง ขออนุญาตอีฟยัง อ้าว
ฮะขอไปเที่ยวกับมาโจรได้ป่ะฮะ
ขอแม่ยัง ขอแม่ยัง น้องเนีย ขอแม่ยังคะ ขอ ขอแล้วเหรอ แม่อนุญาตแล้วเหรอ
นี่ ขลับ
มีเพลง อ่ะให้น้อง ให้น้องนั่งด้วยได้ไหมคะ
แม่ก็นั่งข้างหลัง
นั่งข้างล่างเลยเหรอลูก
ข้างหลัง
นั่ง นั่งข้างหลังไม่ได้
ที่ตรวจสอบ
จะหงายหลัง
นอน
จับไว้จับไว้
มันจะได้ป่ะนั่งแบบมันนวลเอามันเลี้ยวซ้ายอ่ะ
หืม นั่งได้เหรอ
ซ้าย นั่งเลี้ยวซ้ายนี่ไม่ใช่เลยอะฟอร์จูน เรื่องนี้มันรถอันเล็ก
โอ้
ยูนถอย
เฮ้ย
ระวังถอยหลังนะระวังโดนพี่ทีมนะ
อ่ะอยู่ให้ครบเลยพี่ไทยอย่าไป พี่ไทยอย่าไปไปอยู่ด้วยกันเลยเดี๋ยวจ้า stop
อ่ะเดี๋ยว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 หยุดก่อน
ได้ได้
จูน
ตามถามอย่าเข้าไป
อ่ะเข้าไปเข้าไปถ่ายรูปถ่ายรูปกัน
ไปเข้าไปพี่ไทยเข้าไป
พอจูนมองกล้องลูก
หนึ่งสองเทีย เทีย
นี่นี่มองกล้อง
จะเอ๋
เอ๊ะ
เทียเทีย
Say cheese
เทีย
เย่เย่หน่อยเย่
เย
่
เทียอุ้ยอุ้ยนกนกนก
เดินเลยพี่พี่ใครถ้ามีหมาอะ
อ่ะไปพอจูนถอยหลังเลยลูกถอยหลังให้พี่พี่ทายสิถอยได้ไหม
ช้า มันว่าง นี่มันไม่เป็นเต่าอะ
อ่ะดูสิโอ้โอ้โอ้พี่ทามพี่ทามช่วยแล้วพี่ทามช่วยแล้วได้เปล่า ดูสิ
เฮ้ย
โอ้โอ้โอ้พี่ทามระวังนะ
เฮ้ยแต่เธอเดินไม่ไหว
<laughs> อ่ะถอยหลังลูกถอยหลัง
มาฟอร์จูนเดี๋ยวฟอร์จูนฟอร์จูนถอยนะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ช่วยดัน
อ่ะพี่ช่วยดันพอจุนถอย
เอายัง
โอเค โอ้โหพี่ทามช่วยดันแล้วนะ โอ้โห
เฮ้ยลื่นทำไม
เอาดูซิดูซิไหวเปล่า อ่ะถอยสิ
ไปเลย
อ๋อไม่ไหวเหรอ ระวังชนรถลูก <laughs> ถอยหลังระวังพี่ทามด้วยนะดูพี่ทามด้วยนะเอาหยุดก่อนหยุดก่อนมันไปไม่ได้
ไม่อะ
ไปได้เหรอมันไปได้เหรอเดี๋ยวมันก็ติดนะ ติดเปล่า
รถติดดิ
ติดเปล่าพี่ทามดูน้องสิติดไหม ติดไหมครับ
ใจโอ้ยน้องชิวอ่ะ
โอ้โห
อ้าวทำไมพี่ทามขึ้นตรงนี้ไม่ได้เหรอลูก มันหนักเหรอลูก
เดินตาม เฮ้ย
นั่งท้ายไม่ได้เหรอเปิดท้ายได้ไหมน่ะ
ได้
เอาท้ายไป
นั่งได้ไหมนั่งได้ไหมลองสิลองสิ
เปิดท้ายดิ
ฮะอะไรอะไร
ติดแล้วเหรอลูก ฮะฮะ ขับไหมให้พี่ทามขับไหม
ไม่ ไม่ขับ
ให้พี่ทามขับไหมแล้วจูนนั่ง
เนี่ยค่ะมันจะใช่ไหม
เนี่ยขับไม่เป็นลูกโอ้โหช่วยกันช่วยกัน
อ่ะอ่ะฟอร์จูนลองเดินหน้านะเดี๋ยวพี่ช่วยฟอร์จูนเดินหน้า
เดินหน้านะห้ามถอยหลังนะพี่ทามอยู่ข้างหลังนะ
เดินหน้า
มาเลย
โอ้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 
ฮะ <laughs> เนี่ยสนุกไหมคะ สนุกเหรอ
การเดินหน้า
เอาระวังชน หยุด <laughs>